แม่สวัสดีจ้าพามากินมังคุดคัดจ้า มังคุดคัด ได้มาจากตลาดนัดนะจ๊ะ อันนี้เอามังคุดดิบนะจ๊ะ มาปอกเปลือกเอง เห็นไหมเนี่ย แช่น้ำเกลือนิดหนึ่ง แล้วน้องก็ยังดำอยู่เลย อยากกินมานานแล้วนะจ๊ะ แต่มันแพงมาก โลละเป็นพันเลย เราก็เลยไปหาแบ่งจากตลาดมากิน ที่ร้านขายมังคุดที่ว่าเขาแบบมังคุดไม่สุกอ่ะ เขาจะคัดออกเราก็เอามาปอกเอง กินเลยจ้า มากินกันเลย อืม อร่อยอ่ะ เปรี้ยวอมหวาน นิดๆกรอบ อืม กินได้ทั้งใบเลยเม็ดมันยังกรอบอยู่ อืม อืม ชอบนะ อร่อย มันหอมมังคุดด้วย มือ ยาง ยางมังคุดอ่ะ อืม มันเกือบจะสุกอ่ะ นิ่มๆอืม มันอร่อยนะทุกคน อร่อยอย่างนี้นี่เอง อันนี้แพงเนาะ แล้วแกะยากมาก เปลือกมันแข็งเนาะ เปลือกนอกแข็ง เปลือกในนิ่ม แล้วไอ้ตัวเนี้ย มันกรอบอ่อน มันปอกยากอะ เหลือเนื้ออย่างนี้ก็ดีแล้วเนี่ย สมราคาพันกว่า สมราคาโลละพัน อร่อยนะ อืม อืม นี่แม่ซื้อมาสี่สิบบาท โลหนึ่ง อร่อยอ่ะ อืม แบบมือ อืม ดำปีนะ อืม น้องเขาไม่เปรี้ยวมากเลย อร่อย อืม แบ่งไว้ให้เด็กน้อยอ่ะ เผื่อมากิน แซ่บแซ่บ